สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู Suzuki Swift นะครับ รถเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง นะครับ จะพามาดูสีรอบคันสวยๆเลยนะครับ สีสวยครับคันนี้ ไม่ค่อยมีตำหนิครับ รถบ้านนะครับ รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายกันนะครับ น็อตเดิมไม่เคยแกะเลยนะครับ ข้างในสวยๆครับ ดูรอบคันได้ครับ ภายในสะอาดครับ ใครหารถใช้งาน พาลูก พาเมียไปตลาด คันนี้ได้นะครับ ประหยัดน้ำมันครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีได้ สนใจสอบถามได้นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าพัน บาทครับ
ดูรอบๆคันนะครับสวยกริบเลย ฟังเสียงเครื่องนะครับ รถขับดีมากครับผม เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้ ไม่สองแสนกว่านะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีหกเจ็ด ช่วงล่างดีมาก แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติ กุญแจรีโมทพุชสตาร์ท กระจกไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่หนองหานอุดรธานี ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด หก แปด เก้า เก้า ครับ สวัสดีครับ